อ่านแล้วถึงกับน้ำตาร่วง เปิดข้อความผู้จัดการเอส กันตพงศ์หลังพระเอกหนุ่มวูบยังไม่ได้สติ คนนอกครอบครัวยังรู้สึกแบบนี้ แฟนคลับยังคงส่งกำลังใจและรอติดตามอาการกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติ ขณะทำกิจกรรม Big Debate ครั้งที่ สิบ ที่ลานพารากอน เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยพระเอกหนุ่มยังคงอยู่ในภาวะวิกฤต ทางด้านแพทย์ยังระบุสาเหตุไม่ได้ ล่าสุดด้านผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมโพสต์ภาพและระบุข้อความเอาไว้ว่า ไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วนะ หายได้แล้วมั้งเนี่ย รู้ไหมว่ามีแต่คนบ่นคิดถึง พี่ก็คิดถึง เมื่อไหร่จะตอบแชทพี่สักที ถามอะไรไปก็ไม่ตอบ ตอบพี่สักทีเถอะ พี่รอนานแล้ว ท่ามกลางกำลังใจจากคนในวงการบันเทิงพร้อมแฟนคลับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิ รอด้วยนะ รอรอ ทางนี้ก็รอว่าสักวันพี่เอสจะเปิดอ่าน คิดถึง ส่งกำลังใจให้ค่ะ จับมือกันแน่นๆนะคะ รอทุกวัน สวดมนต์ภาวนาอธิษฐานทุกวัน หายและกลับมาแข็งแรงเร็วๆนะ รักที่สุดเลยครับ คุณพระคุ้มครอง พักผ่อนนานแล้วตื่นมานะคะ ครอบครัวและทุกๆคนรออยู่ และอีกมากมาย ซึ่งคริสติน่าวิงเคิล ภรรยาสาวของหนุ่มเอส ได้ทำการอัดคลิปวิดีโอเผยถึงสาเหตุและอาการในขณะนี้ เผยแพร่ในช่องทางอินสตาแกรมของเจ้าตัวที่ชื่อ The Kitty Way โดยบอกว่าที่ผ่านมายังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอาการป่วย เพราะยังทำใจไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ตนพร้อมที่จะพูดแล้ว ตั้งแต่ที่เขาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาการของเขาก็ยังอยู่ในขั้นวิกฤต และมีอาการแทรกซ้อนที่หัวใจ วันก่อนหัวใจของคุณเอสก็มีปัญหาอีกครั้ง และแพทย์ก็ได้ทำการช่วยชีวิตไว้อีกครั้ง ซึ่งในเบื้องต้นทางแพทย์ที่รักษาคุณเอสได้ออกมายืนยันแล้วว่าเขามีอาการหัวใจอักเสบ แต่ยังไม่สามารถระบุอะไรได้มากกว่านี้ ตอนนี้ฉันอยากจะขอขอบคุณสำหรับน้ำใจทั้งหมดที่เราได้รับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉันอยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยสามีของฉัน โดยเฉพาะช่องเจ็ดที่ช่วยเหลือและดูแลคุณเอสทั้งเรื่องค่ารักษา และให้กำลังใจมาเรื่อยๆ เหมือนเป็นครอบครัวของคุณเอง เพราะเอสทำงานหนักและทุ่มเทอย่างเต็มที่เสมอเพื่อช่องเจ็ดมาตลอด เอสรักงานของตัวเองมากๆ